สวัสดีค่ะ ห้าเสาห้าแสนนะคะ วันนี้เสาร์ที่ สอง ของเดือนกรกฎาคมค่ะ เราอยู่กันที่โชว์รูมโตโยต้าบัสสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาตามหาคุณลูกค้าที่อยู่ภายในโชว์รูมของเราค่ะ เพื่อที่จะมาเป็นเกียรตินะคะ จับรางวัลค่ะในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปตามหากันดีกว่า สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อชื่อสัญญา
คุณพี่สัญญาสวัสดีนะคะ
อ๋อคุณพี่สัญญาค่ะ
วันนี้คุณพี่สัญญามาทำอะไรในโชว์รูมของเราคะ
เอารถมาเข้าศูนย์
เอารถมาเข้าศูนย์เนาะเป็นลูกค้ากับเราอยู่แล้ว
อ๋อเอารถมาเข้าศูนย์นั่นเองค่ะ ล้วงหนึ่งใบเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตนะ
หนึ่งแสนในวันเสาร์นี้จะเป็นของใครนะคะ
โชคดีได้แก่
ได้
พอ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  ตื่นเต้นแทน
ตื่นเต้นแทน
ชื่อคุณนิพาพรอาจภูทรค่ะ ขออนุญาตนะคะ
คุณนิพาพรนะคะ นี่ได้หนึ่งแสนเดี๋ยวเราจะไปหาผู้โชคดีกันนะคะ
เรากำลังไปเจอคุณพี่นิพาพรที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ แล้วเจอกันที่นู่นค่ะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะห้าเสาห้าแสนกับเราโตโยต้าบัสค่ะ วันนี้นะคะเรานัดลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้คุณนัทนิพาพรนะคะคุณผู้โชคดีของเราในเสาร์ที่สองค่ะเดี๋ยวเราไปตามหาคุณนิพาพรด้านในกันเลยค่ะ
ตามมา
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงนะครับ
ได้หนึ่ง
แป๊บเดียวนะตัวเองครับแป๊บเดียวนะ
ทราบชื่อนิดนึงค่ะสวัสดีค่ะ
เปลี่ยนสิครับเพราะว่าผมนี่ขึ้นจากอ้ำนี่ใช้อ้ำมาเด็ดครับ
นิพาพรอ๋อนี่คุณนิพาพรถามความรู้สึกกันดีกว่าว่าได้หนึ่งแสนบาทรู้สึกยังไงคะ
ขออนุญาตพักสักแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีแรงเล่นนะครับนะฮะโอเคนะครับทุกคนครับเดี๋ยวตรงนี้ถ้าถ้าถือว่าเหนื่อยนั่งก่อนก็ได้นะครับนั่งก่อนก็ได้แต่ได้หนึ่งแสนแตก
หนึ่งแสนบาทค่ะ
โอ้
แล้วพบกันใหม่นะคะกับเสาร์ถัดไปค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เป็นคนภาคไหน อะไรนะ ภาคใต้ภาคกลาง